สวัสดีค่ะ เรียนอาจารย์ที่ประจำวิชาที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ดิฉันชื่อนางสาวพิชราพรศรีเงินค่ะ
ดิฉันนางสาวพัชราภาทองแต้มค่ะ
ดิฉันนางสาววรวรรณทองบุค่ะ
ดิฉันนางสาวสมัยเปรศรีค่ะ
ดิฉันนางสาวธิดาพรบุญค่ะ ดิฉันนางสาววัชยาทองบุค่ะ
ดิฉันนางสาวชิวะสดใสค่ะ
และดิฉันนางสาวอรยาทองบุ
ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอผลิตภัณฑ์ชื่อว่า Dutch Mill โฟร์ in วัน ค่ะ
ค่ะ ผลิตภัณฑ์ Dutch Mill โฟร์ in วัน ค่ะ
ชื่อผลิตภัณฑ์ Dairy Plus จำกัดค่ะ
ค่ะสำหรับสีของดัชมิลนะคะมี ห้า สีมี ห้า รสชาติ สีแรกนะคะจะเป็นสีเขียวรสผลไม้รวม สีม่วงจะเป็นบลูเบอรี่นะคะ สีส้มจะเป็นรสส้ม สีแดงจะเป็นรสสตรอเบอรี่ สีชมพูจะเป็นรสบลูเบอรี่ค่ะ ขนาดนะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตรค่ะ
ประโยชน์นะคะ ผลิตภัณฑ์นมเปรี้ยวโยเกิร์ตพร้อมดื่มนะคะ ผสมผสานคุณประโยชน์ สี่ ชนิด มีวิตามิน บี สอง คอเลสเตอรอลต่ำนะคะ และมีกรดอะมิโนจำเป็นต่อร่างกายค่ะ ราคานะคะ ราคาอยู่กล่องที่ราคาอยู่ที่กล่องละ สิบ บาทนะคะ สถานที่จัดจำหน่ายอยู่ที่เซเว่นทั่วประเทศและร้านค้าใกล้หมู่บ้านค่ะ
ดื่มดีมีประโยชน์ต้อง ดัชมิล โฟร์ in วัน ฉันชอบกินดัชมิลแล้วไง ฉันรักในสุขภาพแข็งแรง เย่อีเย่อีเย่อีเย่เย่อีเย่อีเย่
และดิฉันขอจบการพรีเซนต์เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ